ทำไมดินแดนไทยถึงได้ชื่อว่าสุวรรณภูมิ อยู่ดินแดนแห่งทองคำมาตั้งแต่สมัยโบราณ และที่สำคัญกว่านั้น เคยสงสัยกันไหมครับ ว่าทำไมเวลาเดินเข้าร้านทอง ราคาที่แปะเด่นหราอยู่บนป้าย กับตัวเลขจริง ๆ ที่เราต้องควักกระเป๋าจ่ายเนี่ยทำไมมันถึงไม่เคยเท่ากันเลยสักที บ้านเราผูกพันกับทองคำมานานนับพันปีเลยนะครับ ตั้งแต่ตำนานการร่อนทองที่ทองบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่ว่ากันว่าเป็นทองเนื้อดีและบริสุทธิ์ที่สุด ไปจนถึงฝีมือการประดิษฐ์ประดอยของช่างทองไทยที่เก่งกาจระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นงานทองโบราณ ลวดลายสุโขทัยหรือทองถักสายสร้อยแบบศรีสัชนาลัยที่ละเอียดยิบทุกฝีเข็ม งานพวกนี้ประณีตจนฝรั่งยังต้องงึดและยกนิ้วให้เลยครับ ส่วนที่ทำให้ราคาดีดขึ้นไป นั่นก็คือค่ากำเนิดนั่นเองครับ หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าค่ากำเนิดไม่ได้รวมแค่ค่าแรงช่างอย่างเดียวนะ แต่มันยังรวมถึงค่ากระบวนการผลิต ความสูญเสียเนื้อทองในระหว่างการขึ้นรูป และกำไรของแต่ละร้านด้วย ยิ่งสร้อยลายไหนยากๆ มีการถักทอซับซ้อน หรือเป็นงานแฮนด์เมดล้วนๆ ค่ากำเนิดก็ยิ่งพุ่งสูงตามความเทพของช่างครับ แต่มีเรื่องสำคัญที่ต้องจำไว้ให้แม่นเลยนะครับ คือเวลาเราเอาทองไปขายคืนเนี่ย ร้านจะรับซื้อคืนตามน้ำหนัก และราคาทองแท่งณวันนั้นเท่านั้น ส่วนค่ากำเนิดที่เราจ่ายไปตอนซื้อ มันจะหายวับไปทันทีครับ รู้เทคนิคแบบนี้แล้ว ครั้งหน้าถ้าจะซื้อทอง อย่าลืมลองเจรจาต่อรองค่ากำเนิดกับพี่เจ้าของร้านดูนะครับ ไม่แน่อาจจะได้ราคามิตรภาพกว่าที่คิด ใครชอบเรื่องราวที่ผูกพันกับชีวิตเราแบบนี้ พิมพ์ว่าจัดต่อนะครับ ขอฝากให้เพื่อนๆกดติดตาม เรายังมีวิดีโออีกมากมาย เพราะทุกนาทีที่คุณรับชม คือแรงสนับสนุนสำคัญที่ช่วยให้เราผ่านเกณฑ์สร้างรายได้ และมีทุนพัฒนาคลิปคุณภาพต่อไป ขอบคุณมาก แล้วพบกันในคลิปหน้ากับ BugPig Come On